สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พินกที่ช่อง ขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พินกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พินกมีรถ PCX สีน้ำเงินนี่จอดคู่กัน 2 คันตรงนี้มาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะอ่ะทำไมต้องเอาสีเดียวกันมาให้ชมด้วย เพราะว่า 2 คันนี้จะเป็นรถคนละ model year กันนะ นั่นก็คือคันหนึงเป็นโฉม 2023 อีกคันหนึงเป็นโฉม 2024 อยากรู้ใช่ไหมว่าทั้ง 2 คันนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง เดากันถูกไหมคะว่าคันไหนเป็นโฉม 2023 และก็คันไหนเป็นโฉม 2024 อย่างที่บอกนะคะว่ารถในปีโฉม 2024 ของ New PCX เนี่ยไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวเทคโนโลยี หรือว่าในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ ยังให้เครื่องยนต์บล็อกเดิมนั่นคือเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP Plus ค่ะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดในคลาส automatic แล้วนะคะ ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร ไม่ได้มีการปรับจูนอะไรใหม่ แต่สิ่งที่ให้มาก็คือโฉม 2024 จะให้มาเป็นรุ่นที่เป็น ABS Type ค่ะ รถ New PCX ที่ผลิตและวางจำหน่ายในโฉม 2024 จะเป็น ABS Type ทั้งหมดเลย มาด้วยกัน 5 สีนะคะ ซึ่งเซลล์พินกทำคลิปให้ดูแล้วว่า 5 สีมีสีอะไรบ้าง ส่วนวันนี้ให้ดูสีน้ำเงินนะคะ ของโฉม 2024 และโฉม 2023 ว่า 2 คันนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างสำหรับรุ่น Standard และ Plus มาเป็น ABS นะคะ มีจุดที่แตกต่างกันอยู่ 5 จุด สืบเนื่องมาจากกฎหมายตัวใหม่นะคะ ที่ระบุว่ารถตั้งแต่ 125 cc ขึ้นไปเนี่ย จะต้องมีระบบเบรกความปลอดภัยเป็นแบบ ABS เท่านั้น ดังนั้น PCX ที่ผลิตและวางจำหน่ายในโฉม 2024 นี้ ก็เลยเป็นรุ่น ABS ขึ้นมาทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือเหมือนยกตัว Standard ในโฉม 2023 มาใส่ระบบเบรก ABS นั่นเองค่ะ ก็ได้มาเป็นโฉม 2024 ที่จอดอยู่ตรงนี้ คันนี้จุดสังเกตจะรู้ได้ไงว่ารถเป็นโฉม 2023 หรือโฉม 2024 สำหรับใครที่ซื้อสีน้ำเงินไปนะคะ ดูจุดสังเกตง่ายๆค่ะ อันดับแรกเลยนี่ หาก่อนว่ารถของคุณเนี่ยมี ABS ให้มาหรือเปล่า 2 คันนี้ถ้าสังเกตจากในส่วนของล้อหน้านะคะ จะเห็นว่าในจานดิสอันนี้คือคันของโฉม 2024 ของเขาจะมีเซ็นเซอร์ ABS ให้มาด้วย ส่วนโฉม 2023 ก็จะเป็นในส่วนของจานดิสแต่ไม่มีระบบเบรก ABS ค่ะ จุดที่ 2 นะคะก็จะเป็นในเรื่องของล้อแม็ก สังเกตดูล้อแม็กของโฉม 2024 ของเขาจะเป็นสี copper นะคะนี่ตัวนี้เลย ส่วนโฉม 2023 นะคะ ของเขาจะเป็นล้อแม็กสีดำค่ะ มองที่ล้อแม็กถ้าเห็นสีดำอ่ะแปลว่าเป็นตัว Standard โฉม 2023 แต่ถ้าเห็นล้อแม็กเป็นสี copper แปลว่าคันนั้นคือ PCX ABS โฉม 2024 สีน้ำเงินค่ะ จุดต่อมานะคะก็คือในบังโคลนของล้อหน้าเนาะ ถ้าโฉม 2024 เขาจะมีสติกเกอร์คำว่า ABS ระบุไว้ตรงนี้ใช้สีดำ ส่วนโฉม 2023 เขาจะมีคำว่า Combine Brake นี่ ตรงนี้เลย Combine Brake นะคะ ให้มาใช้ตัวหนังสือสีขาว อันนี้ก็นับเป็น 3 จุดนะคะที่เห็นความแตกต่างในส่วนของล้อด้านหน้าค่ะ จุดต่อมาอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูกันใกล้ๆเนาะว่าจุดต่างมีอะไรบ้างไปดูกัน พาดูจากด้านข้างนะคะ ในส่วนของล้อเมื่อกี้ที่เซลล์พินกพูดถึงนี่มองด้านข้างนะคะ ถ้าเห็นล้อเป็นสีล้อแม็กเป็นสีดำก็เป็นโฉม 2023 ค่ะ หรือถ้าเห็นล้อแม็กเป็นสี copper นั่นคือโฉม 2024 ค่ะ แล้วก็อย่าลืมสังเกตในส่วนของจานดิสนะคะ ส่วนในเรื่องของไซส์ยางทั้งโฉม 2023 และโฉม 2024 ยังเป็นยางไซส์เดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันค่ะ นั่นก็คือเป็นยางของมิชลินนะคะ อันนี้เป็นแบบ City Grip เนาะเหมาะสำหรับการวิ่งขับขี่ในเมือง แล้วก็ในส่วนของ fairing ต่างๆ อันนี้ก็เป็นชุด fairing เดียวกันชิวนะคะก็เป็นอันเดียวกัน กระจกอันเดียวกันทั้งหมด เบาะก็เป็นชุดเดียวกันนะคะ ดังนั้นใส่ด้วยกันได้หมด โฉม 2023 ระบบเบรกของเขานะคะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นตัวดรัมเบรกนะคะ เพราะว่าอันนี้จะให้ระบบเบรกแบบ combine brake นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกธรรมดา ส่วนโฉม 2024 โฉม 2024 เขาให้ในส่วนของ ABS ด้านหลังก็จะได้เป็นดิสเบรกให้มานะคะ มาพร้อมกับคาลิเปอร์แบบ 1 pot ของนิชชินนี่ อันนี้ก็จะได้ในเรื่องของความปลอดภัยเพิ่มมา อันนี้ถือเป็นจุดที่ 4 แล้วนะ ก็คือหน้า ABS หลังดิสเบรกพร้อมปั๊มเบรก1 pot ส่วนโฉม 2023 หน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรก การให้มาของ ABS ก็ยังเพิ่มในเรื่องของระบบ Traction Control ให้มาด้วย หรือที่ Honda เรียกว่า HSTC Honda Selectable Torque Control นะคะ ตัวนี้ก็คือระบบปรับสมดุลการหมุนของล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังให้มีความสมดุลกันมากขึ้น ซึ่งตัวนี้จะให้มาเฉพาะในรุ่นที่เป็น ABS เท่านั้น ดังนั้น PCX ในโฉม 2024 ที่เป็น ABS แล้วทุกรุ่นก็จะได้ระบบนี้มาด้วย ส่วนโฉม 2023 จะได้แค่ระบบ Disc Brake แล้วก็เป็นแบบ Combine Brake จะไม่ได้ในส่วนของ HSTC นะคะ ความปลอดภัยก็โฉม 2024 ก็จะเหนือกว่าขึ้นมาเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็ถือเป็นจุดที่ 4 ที่มีความเปลี่ยนแปลง จุดต่อมา อันนี้เป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆเนาะ ระบบเบรกเราอาจจะแบบดูยาก ให้ดูที่โลโก้ค่ะ Emblem Sticker นะคะของ PCX โฉม 2023 ของเขาจะใช้ Emblem Sticker เป็นสีเงิน ส่วนโฉม 2024 Emblem Sticker ของเขาจะเป็นสีทอง นี่จะเป็นสีทองแบบนี้ ถ้าดูจากด้านข้างนะคะ จะเห็นความสีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่ ถ้าเห็นเป็นสีทองดังนั้นของคุณเจอรถโฉม 2024 แต่ถ้าเห็นเป็นสีขาว หรือสีเงิน อันนั้นก็คือโฉม 2023 ค่ะ จุดที่ 5 จะเป็นในเรื่องของเบาะนะคะ เบาะจะเป็นแบบเบาะ two-tone เช่นเดียวกัน แต่โฉม 2024 เนี่ยเขาจะใช้สีดำออกน้ำตาลนะคะ เป็นชิ้นที่อยู่ส่วนของผู้โดยสารหรือผู้ซ้อน แล้วก็เป็นสีดำในส่วนของผู้ขับขี่ ส่วนโฉม 2023 จะสลับกันค่ะ ก็คือใช้สีดำเข้มในส่วนโซนที่เป็นผู้ซ้อน แล้วก็ใช้สีดำออกน้ำตาล เป็นในส่วนของโซนของผู้ขับขี่ อ่ะจริงๆ แถมมาอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือในส่วนของจุดที่ 6 เอาไว้เป็นจุดสังเกต นั่นก็คือในส่วนของคันบังคับเลี้ยวหรือว่าแฮนด์นั่นเองนะคะ ในส่วนของแฮนด์ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่าในโฉม 2024 เขาจะมีในส่วนของกระปุกน้ำมันเบรก ให้มา 2 อันนะคะ ก็คือทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลย เพราะว่าเขามีจานดิสเบรกทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ดังนั้น ก็จะมีในส่วนของกระปุกน้ำมันเบรกเนี่ยทั้งสองฝั่งเลย ส่วนโฉม 2023 นะคะ เขาจะมีให้มาแค่ด้านเดียว นั่นก็คือเป็นด้านฝั่งขวานะคะสำหรับดิสเบรกด้านหน้า ส่วนฝั่งซ้ายจะไม่มีเนื่องจากว่าระบบเบรกด้านหลังเป็นแบบดรัมเบรกนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เห็นความแตกต่างของตัวรถทั้งหมดแล้วนะคะ ว่าระหว่างโฉม 2023 กับโฉม 2024 มีจุดแตกต่างอะไรกันบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่มีเป็นรายละเอียดหลักหรือว่ารายละเอียดชิ้นใหญ่ที่เกี่ยวกับการขับขี่ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัย ก็จะเป็นในเรื่องของระบบเบรกเท่านั้น ส่วนในเรื่องของหน้าตารูปโฉมนะคะ หรือแม้แต่ dimension ต่างๆ เครื่องยนต์ต่างๆ ยังถอดบล็อกเดียวกันมาเลยนะคะ ยังใช้แบบเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของ fairing หรือว่าแบบชุดไฟ หรือแม้แต่ในส่วนของชิลนะคะ เบาะอันเนี้ยใช้ด้วยกันได้ทั้ง 2 ตัว ใครที่แบบรู้สึกว่าโอ้ยเพิ่งซื้อไปปีที่แล้ว ปีใหม่ปุ๊บเก่าทันที เป็นรุ่นเก่าทันที ไม่เก่านะคะ ในเรื่องของสีในเรื่องของ fairing อันนี้ยังเหมือนเดิม ก็จะถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่ได้ซื้อรถในราคาที่เป็น combine brake ซึ่งจะมีราคาที่ถูกกว่าในส่วนของ ABS จริงๆ ลูกค้าของเซลล์พินกหลายท่านก็ยังถามหา PCX โฉม 2023 อยู่ เพราะว่าทราบว่าในเรื่องของเครื่องยนต์เนาะยังเป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดิม บางท่านก็ยังไม่อยากได้ในเรื่องของตัว ABS นะคะ เพราะว่าราคามันจะสูง อย่างหลายท่านถามหาสีขาวกับสีดำแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายก็คือสีขาวและสีดำรุ่น standard โฉม 2023 เนี่ยร้านเซลล์พินกโซเอาหมดแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องซื้อรุ่นที่เป็น ABS เท่านั้น ส่วนสีน้ำเงินนะคะ คันนี้ใครที่หา รุ่นโฉม 2023 อยากได้ระบบแบบดิสเบรกธรรมดาอยู่นะคะ จะได้ save เงินในกระเป๋าด้วย อันนี้ที่เซลล์พี่นกยังพอมีนะคะ น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 20 คันนี่แหละนะคะ ดังนั้นใครหารถรุ่นนี้อยู่ สีนี้นะคะ เป็นสีที่ถูกใจก็ทักมาที่เซลล์พี่นกหรือเข้าไปติดต่อได้ที่ชาญยนต์ทุกสาขาเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของราคานะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้ทางชาญยนต์จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษสำหรับสีละ 10 ท่านแรกนะคะ ของโฉม 2024 เราขายเท่าราคาแนะนำนั่นก็คือ 93,900 ในกรณีซื้อเงินสดค่ะ ส่วนเงินผ่อนราคาจะมีความแตกต่างขึ้นไป แล้วแต่เครดิตของผู้เช่าซื้อนะคะ แต่ที่แน่ ๆ คือเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ทั้ง 2 คันเลยค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีทะเบียนพรบฟรีประกันภัยรถหายนะคะทำสัญญาผ่านก็รับรถไปขี่ได้เลย ค่างวดอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ค่างวดจะอยู่ประมาณ 3,000 กว่า อย่างสมมติคันนี้นะคะ อาจจะอยู่ประมาณ 3,400 คันนี้อาจจะอยู่ประมาณ 3,300 ก็จะต่างกันอยู่ประมาณ100นิดๆนะคะ หรืออาจจะบวกลบจากนี้นิดหน่อยนะคะ อันนี้ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามเซลล์พี่นกได้เลย หรือถามได้ที่ชาญยนต์ทุกสาขาเลยนะ อันนี้ก็ทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่มีให้ดูแล้ว ใครที่สนใจอาจจะต้องรีบหน่อยนะสำหรับโฉม 2023 นะคะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหน รถรุ่นใหม่หรือเปล่า หรือว่าโปรโมชั่นรถรุ่นไหน อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆ จากทางเซลล์พี่นกและก็ชาญยนต์ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ